รักกับคนเสน่ห์แรงนะคะ มีตัวเลือกเยอะนะหรือรักเผื่อเลือกนะคะ ที่นิ่งกันไปค่ะนะคะ จะจบลงเช่นไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอดูหน่อยนะจ๊ะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่นะคะ ให้กับทุกๆคนเนาะนะคะสี่นะคะห้าใบนะ ขอดูไพ่ใบแรกนะคะ โอ้ my god ไพ่ขึ้นนะคะ ต้องมีความอดทนนะ กับความรักครั้งนี้ถ้าอยากไปต่อ แต่ต้องอันดับแรกต้องถามตัวเองก่อน รักตัวเองมากพอไหมธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะไพ่ใบที่สองขึ้นมาเก้าเหรียญคือต้องคุณเป็นคนที่สวยหล่อเลือกได้ มีช่องทางมี option มีการเงินมีลู่ทางการทำมาหากินนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่แฟร์นะจ๊ะ แต่นะคะแม่หมอเชื่อว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ว่าเราจะก้าวออกจากความรักเห็นไหมความรักคุณสองคนอ่ะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่าไม่เติมไม่แฟร์ไม่ take care ไม่ใส่ใจทิ้งทิ้งขว้างๆนะ ไม่ใส่ใจไม่ดูแลมีไว้เหมือนไม่มีประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองก่อนว่าถ้าคุณคบกับคนที่มีมีเราไว้ประดับไว้เป็นของตายไว้เป็นสิ่งที่อยากมาเมื่อไหร่ก็มาอยากหายเมื่อไหร่ก็หายหรือเอาไว้เป็นปรนเปรอทางด้านใดก็ว่ากันไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าเป็นไงสิบดาบเห็นไหมเจ็บมากพอไหมคะ คุณเจ็บมากพอไหมกับการที่คุณคบกับคนเจ้าชู้ หรือคบกับคนที่มีทางเลือกคบกับคนที่มี choice เยอะๆนะคะอ่าไม่ว่าจะเหตุผลใดเขาเลือกผู้หญิงหรือเชือกผู้ชายหรือเลือกคู่รักที่เอาไว้สำรองหรือเอาไว้ทำอะไร อันนั้นเป็นเหตุผลของเขาแต่คุณเจ็บหนักนะคะ ดูซิคุณจะทำอย่างไรต่อในความสัมพันธ์ จริงๆ คุณก็มี sixth sense นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นท่านชายหรือท่านหญิง ได้มาเจอคลิปนี้ คุณมี sixth sense ว่าเขาไม่เคยซื่อสัตย์กับคุณ คุณรู้ว่าทุก คุณรู้ทุกอย่างไม่จำเป็นมีใครมาบอกคุณว่าต้องอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ แต่นะคุณก็เจ็บหนักนะคะ เขาเป็นคนฉลาดและแล้วก็เป็นคนที่เจ้าชู้อีกต่างหากไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงถ้าได้มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่มีตัวเลือกนะคะ เรามาดูกันในเมื่อคุณรู้ขนาดนี้ละ คุณยังจะไปต่อหรือเพราะซัมนี่นะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอดูให้หน่อยนะจ๊ะว่าสิไปต่อหรือพอซ้ำนี่ตรงใจผู้ใดกับวรูระนะคะมาเบิ่งต่อนะคะ ขอดูไพ่ใบแรกขึ้นมาว้าวนะคะ คุณเกิดวันเสาร์ไหมคะไม่ว่าไม่หรือคุณเป็นคนที่ดีกว่าคนต่างชาติไหมถ้าคุณเป็นคนเกิดวันเสาร์นะคะคุณคนที่รักใครรักจริงรักจังแล้วมาเจอกันด้วยโชค มาเจอกันแบบโชคชะตาเหวี่ยงให้คุณสองคนได้มาพอกันนะคะ อันดับแรกคุณเกิดวันเสาร์หรือคุณดีลกับคนต่างชาติได้เลยนะคะ ขอดูหน่อยนะ คนวันเสาร์รักใครรักจริงแต่กว่าจะรักนะคะ ก็ยากหน่อยเป็นคนที่เก็บตัวเนาะไม่ค่อยรักใครง่าย ๆนะคะ มีกำแพงสูง แต่ถ้าได้รักแล้วว่าสันโอ้ยมียังกระถวายหัวนะจ๊ะประมาณนั้นมาขอดูไพ่ใบที่สองโอ้ my god แล้วคุณสองคนมีข้อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าหากคุณเป็น Strength ราศีสิงห์คุณเป็นคนที่มีสเปคสูงนะ ถ้ายิ่งเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกคุณมีความรู้สึกว่ามันค้านกับสิ่งที่คุณเป็นว่างั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณดีลกับคนต่างชาติมีความลงรอยด้วยกันยากมากนะมีเรามาดูท้ายที่สุดใบสุดท้ายนะคะ และแม่หมอเชื่อได้ว่านะคะไพ่ใบสุดท้ายเกิดขึ้น ใต้สุดท้ายใต้สำรับนะ Lover คุณรักกันน่ะ แต่เกิดอะไรขึ้นนะคะ หรืออ่ะก็ดูรักกันนะไพ่ Lover ขึ้นใต้สำรับขึ้นมานะเขารักคุณคุณก็รักเขา และนะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่าไพ่ใบนี้คืออะไร โอ้ The Wheel of Fortune จริงๆ แล้วคุณเป็นคู่รักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณสองคนมาเจอกัน แต่เขาอาจจะเลือกเยอะ อาจจะมีความรู้สึกว่าขอเลือกก่อน ก็เป็นไปได้นะคะ มีความรู้สึกว่าขอเลือกก่อน แต่อาจจะคุณมีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นตัวเลือกของใครในในเวนั้นก็เป็นไปได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะ ในเมื่อเขาคิดแบบนี้มีตัวเลือกให้คุณเป็นตัวสำรองนะคะ คุณรักกันแล้วก็มาเจอกันด้วยโชคชะตานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นไทยหรือต่างชาติหรือใครก็แล้วแต่ต้องมีระยะเวลาในการคบหาเขาก็รักคุณคุณก็รักเขานะคะ เรามาดูท้ายที่สุดนะจุดจบนะคะของคุณเอาใบเดียวไพ่ออกมายังไงตอบตามนั้นเลยจ้ะนะคะ ขอดูหน่อยใบเดียวพอนะจ๊ะโอ้ my god สามดาบ รักที่เจ็บเจ็บโชคชะตาเหวี่ยงให้คุณสองคนมาเจอกันในรักที่ทำให้ทนทุกข์ทรมานรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนรักเผื่อเลือก รักเจ็บเจ็บรักรักที่ทรมานรักที่ครอบครองไม่ได้หรือรักที่ทำให้ทุกข์ใจนะคะอ่ะมาดูต่อว่าคุณจะไปต่อหรือพอซัมนี่เอาใจช่วยกับทุกๆคนนะคะ มาเบิ่งกันนะจ๊ะขอดูหน่อยนะคะ ขอดูใบสุดท้ายใบเดียวพอนะ ในเมื่อคุณเจ็บขนาดนี้นะคะ จะไปต่อหรือพอซัมนี่แม่หมอเชื่อว่าคุณหันหลังให้นะคุณทิ้งคุณคุณปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตของเขา คุณไปโฟกัสชีวิตของคุณ คุณไปโฟกัสงาน คุณไปโฟกัสสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอเชื่อว่าคุณตัดสินใจรักตัวเอง ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ทิ้งระยะห่างนะคะ ให้เขาไปใช้ชีวิตของเขานะคะ คุณไปโฟกัสเรื่องความมั่นคง การเงินการงานความสุขชีวิตของคุณดีกว่าที่จะมาไล่ล่าหรือจะมาให้โอกาสคนที่ไม่จริงใจนั่นเอง แต่ถ้าคุณจะไปต่อได้นะ เขาไม่ทิ้งคุณแน่นอนนะคะ แต่นะ ส่วนคุณจะเป็นตัวสำรองคนที่เท่าไหร่ หรือรักไม่รู้จะพอ แล้วแต่คุณให้คิดเอานะจ๊ะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะคะ แม่หมอเชื่อว่าคุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีศักยภาพมากพอ คุณเลือกได้ เพราะฉะนั้นเลือกเอาเลยค่ะ แต่แม่หมอเชื่อว่าไพ่สำรับนี้รักตัวเองมากพอ รู้คุณค่าตัวเองมากพอ ไปโฟกัสความมั่นคงการเงิน และสิ่งดีๆของชีวิตตัวเองค่ะ นี่คือคำทำนายของไพ่คลิปนี้คุณเลือกรักตัวเอง พร้อมจบและไปต่อกับชีวิตตัวเอง โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ